วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และนายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมเป็นประธาน และกล่าวปาฐกถาพิเศษด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ในพิธีเปิดงาน PTT Group Tech and Innovation Day ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Beyond Tomorrow นวัตกรรมนำอนาคต โดยมีศาสตราจารย์พิเศษ ดรทศพร สิริสัมพันธ์ ประธานกรรมการบริษัทปตทจำกัดมหาชน นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตทจำกัดมหาชน และดรบุรณินทร์รัตนสมบัติ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐาน บริษัทปตทจำกัดมหาชน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงจากกลุ่มปตท หน่วยงานพันธมิตรภาครัฐ และเอกชนชั้นนำร่วมในพิธี ณ สำนักงานใหญ่ปตท ถนนวิภาวดีรังสิต PTT Group Tech and Innovation Day ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการผนึกกำลังครั้งสำคัญเพื่อแสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยี และการลงทุนด้านนวัตกรรมของกลุ่มปตท ตลอดจนการสร้างการรับรู้ทิศทางของเทคโนโลยีในอนาคต และหาโอกาสต่อยอดความร่วมมือทางธุรกิจใหม่ ทั้งจากภายในกลุ่มปตท และหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งผลักดันการสร้างนวัตกรรมด้านพลังงานและเทคโนโลยีต่างๆ ให้เกิดขึ้นในประเทศไทย เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Carbon Neutrality และ Net Zero Emissions
ครับก็จริงๆ งานครั้งนี้ถือว่าเป็นงานครั้งแรกนะครับที่เราจัด Tech Innovation Day ในในกลุ่มปตทโดยโดยเฉพาะกลุ่มปตทที่เอาธุรกิจใหม่ ถ้าดูสังเกตในงานเนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวข้องจะเป็นธุรกิจที่เป็นเรียกว่าเป็นสังคมคาร์บอนต่ำนะครับก็คืออาจจะไม่ใช่เป็นฟอสซิลนะครับก็เป็นธุรกิจใหม่ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายประเทศที่ต้องการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมใหม่ แล้วก็ขับเคลื่อนนวัตกรรมนะครับแล้วก็ไปสู่สังคมในเรื่องของ carbon neutrality นะครับก็ถ้าดูจากวันนี้เนี่ยถ้าเราเข้ามาในงานเนี่ยตั้งแต่บูธแรกเลยก็คือเรื่อง Future Mobility ก็คือพวกของของการขับเคลื่อนด้วยยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็น อี วี เป็นยานยนต์ที่เป็น Fuel Cell ที่เป็นไฮโดรเจนนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือเรื่องของ Health นะครับแล้วก็คือตัว Life Science นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเรื่องการตรวจสุขภาพด้วยแล้วลงในถึงระดับโมเลกุล แล้วก็ไปถึงเรื่องอาหารที่เป็น plant based นะครับแล้วก็เลยถัดไปนิดนึงก็จะเป็นเรื่องของ เอ ไอ Robotic การใช้ เอ ไอ เทคโนโลยีนะครับใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์มาทำงานผสมผสานระหว่างคนกับเรื่องของเครื่องจักรกับเรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยทำกันยังไง แล้วก็รวมไปถึง Enable ที่เป็นสถาบันนวัตกรรม อี อี ซี ไอ นะครับแล้วก็รวมไปถึงบูธที่เป็นบริษัท flagship ทั้งหมดนะครับเจ็ดบริษัทที่เขาขยับเขยื้อนตัว เองนะครับที่ไม่ให้ไปอยู่ในเรื่องของสังคมคาร์บอนอย่างเดียวนะครับไปสู่ธุรกิจใหม่ๆนะครับก็เป็นการที่เราอยากจะ เปิดโอกาสว่าวันนี้ปตท ขับเคลื่อนไปแล้วเดินหน้าไปแล้วนะครับในใน สองสาม ปีที่ผ่านมา แล้วก็จะทำให้ให้ประเทศไทยเนี่ยขับเคลื่อน แล้วก็รวมไปถึงพันธมิตรธุรกิจอื่นที่จะขับเคลื่อนเติบโตไปด้วยกันนะครับ
ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจประกอบด้วยนิทรรศการแสดงผลงานทางเทคโนโลยี นวัตกรรมและธุรกิจใหม่จากกลุ่มปตทใน เจ็ด ด้าน ประกอบด้วย Future Energy Future Mobility Life Science เอ ไอ Robotics Digitalization Logistics Infrastructure Decarbonization และ Innovation Ecosystem ที่มีส่วนช่วยในการสร้างสรรค์และยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับทุกคนในสังคม อาทิพลังงานสะอาดจากยานยนต์ไฟฟ้า ด้านสุขภาพ และการแพทย์จากวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต สิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน และภาคอุตสาหกรรมจากระบบการขนส่งโครงสร้างพื้นฐาน หุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์ Tech Talk เวทีแลกเปลี่ยนแนวคิด และเทรนด์เทคโนโลยีนวัตกรรมที่น่าจับตาจากภาครัฐ ขับเคลื่อนนโยบายและผู้นำด้านนวัตกรรมกว่า ยี่สิบสาม หัวข้อ และ Pitching Desk พื้นที่นำเสนอนวัตกรรม และธุรกิจใหม่ของกลุ่มปตทกว่า สามสิบ แบรนด์ ต่อยอดและขยายโอกาสด้านการเติบโตสู่ธุรกิจที่ไกลกว่าพลังงานไปด้วยกัน ตลอดจนได้พบกับสินค้านวัตกรรมที่พร้อมให้ช็อปชิมจากกลุ่มปตทโดยนายอรรถพลฤกษ์พิบูลยังกล่าวเสริมว่ากลุ่มปตทมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ตลอดจนเดินหน้าขยายการลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพ เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศไทย เติบโตเป็นที่ยอมรับในภูมิภาคอาเซียนและเวทีโลก พร้อมขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคตได้ต่อไป